บ้านพักพูลวิลล่ารายวันพร้อมดำเนินกิจการ อยู่ใกล้กับวัดห้วยมงคลอำเภอหัวหิน เป็นบ้านแต่งครบพร้อมโอน มาดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง อยู่กับฟ้า Prime Realty หัวหิน ขอย้ำอีกรอบเลยค่ะ ที่เห็นทั้งหมดก็คือเจ้าของให้หมดเลยค่ะ ไฮไลท์ของบ้านก็คือห้องนั่งเล่นค่ะ เปิดมากว้างสุดๆ เป็นบ้านพักตากอากาศตกแต่งอย่างมีสไตล์ และเขายังใจดีแถมชุดเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่เห็น พร้อมกับโต๊ะพูลขนาดมาตรฐาน ที่นี่เจ้าของแต่งครบพร้อมอยู่ แอบกระซิบเลยค่ะ ราคาดีที่สุดราคา 5.5 ล้านบาทเท่านั้น นอกจากนี้มาดูโซนห้องครัวกันเลย สายอาหารเขามีให้พร้อม เขามีบาร์นั่งชิลให้สำหรับ 8 ที่นั่ง ตกแต่งดูดีไม่ต้องเสียเงินแต่งเพิ่มอีก มีหน้าต่างโปร่งสามารถมองเห็นวิวทุ่งสับปะรดด้วยค่ะ บรรยากาศที่นี่ก็ดีๆ ไม่วุ่นวาย ไม่พลุกพล่าน ปลอดภัยค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวพร้อมสระขนาด 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ พื้นที่ดิน 65 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 176 ตารางเมตร พร้อมสระส่วนตัวขนาด3คูณ7.8 เมตรค่ะ ห้องนี้เป็นห้องนอนที่ 1 ค่ะ มีเตียง 2 ชั้น สามารถนอนได้ 2 ท่าน ตกแต่งสวยสุดๆเลย ห้องนั่งเล่นที่นี่กว้างโปร่งโล่งสบายมากเลยค่ะ สามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วย เจ้าของใจดีแถมทีวีขนาดใหญ่ พร้อมเครื่องเสียง ไมโครโฟน ลำโพง ชุดโซฟา และไฟเทคให้ด้วยนะคะ แล้วก็ห้องนอน master ค่ะ เป็นห้องนอนโปร่งโล่งสบาย ดูดีสุดๆ ขนาดกำลังพอดี สามารถนอนได้ 4 ท่าน และเขามีห้องน้ำในตัวพร้อมอาบน้ำและสุขภัณฑ์ครบชุดเลยค่ะ ห้องนอนห้องนี้มีพื้นที่กว้างขวางไม่อึดอัด มีทีวีและมีตู้เซฟให้ด้วยนะคะ บ้านสวยดูดีขนาดนี้จะอดใจไหวเหรอคะ ต่อมาเป็นมุมนั่งชิลริมสระค่ะทุกคน เขามีสระว่ายน้ำขนาดกำลังพอดี พร้อมสไลเดอร์สีสดใส พิกัดบ้านนี้อยู่แถวโซนหินเหล็กไฟนะคะ เป็นบ้านรายวันทั้งหมู่บ้านเลย ส่วนห้องนอนนี้นะคะ เป็นห้องนอนที่ 3 ค่ะ สามารถนอนได้ 3 ท่าน พร้อมห้องน้ำแชร์ร่วมกันค่ะ ส่วนห้องนอนสุดท้ายโปร่งโล่งดูดี สามารถนอนได้ 3 ท่าน พร้อมวิวสระว่ายน้ำสวยๆเลยค่ะ และทั้งหมดที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี้ เป็นบ้านพูลวิลล่ารายวัน ที่ฟ้าขอแนะนำรับรองไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะ บ้านสวยพร้อมอยู่ขนาด 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ พื้นที่ดิน 65 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 176 ตารางเมตร สำหรับท่านผู้ชมมือใหม่ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะเรามีทีมแอดมิน ทีมแม่บ้าน ทีมเช็คอินเช็คเอาท์ ช่างสระช่างสวนมืออาชีพแนะนำด้วยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจชมบ้านจริง ติดต่อ Prime Realty หัวหินเลยนะคะ วันนี้ฟ้าขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ